ขึ้นมามามาเพื่อนเข้ามาหน่อยดูศพกลับบ้านหน่อยดูศพกลับบ้านหน่อยเฮ้ยดูศพหน่อยเฮ้ยดูศพกลับบ้านหน่อยไอ้เหี้ยดูศพมาดูศพมาดูศพมา
โอ้ ย นี่ครับเป็ดครับได้รับบทมาเป็นคนถือเมกะโฟนเองแล้วดูอย่างนี้ภาพโดยรวมเหมือนจะเป็นทางด้านของแฟมิเลียครับพี่โกครับ
อุ้ย ภาพเหมือนมีดำ แฟมิเลียแล้วหรอครับโอ้ย แต่ได้อยู่ครับแฟมิเลียครับเหมือนเวทกลับมาแล้วหรือเปล่าครับไฟกลางเลยดูมีภาพตรงนี้ฮะ
อยู่ไหน
เวทลีโอพาร์ดครับผม อยู่ไหนไม่รู้ครับเวทพูดไว้ก่อนครับตรงนี้แม่
สวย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 
นี่ครับสายฟ้าก็ตายเหมือนกันครับเป็นทางด้านของจุกครับที่อุ้มศพสายฟ้ามาได้แล้ว เจ อาร์ยังไง
เอาชุนตายครับตรงนี้ฮะเฉลงชิคาโก้อยู่ข้างหลังครับตรงนี้เอา
ช่วยกันยังไง
แล้วพยายามมารีชุบหลังบ้านครับตรงนี้จุก
อันนี้แหละผมว่าไฟนี่เลยครับพี่โกครับนี่คือไฟตัดสินครับใครจะตกรอบ
ถูกต้องครับไฟตัดสินแน่นอนครับ
โอ้แล้วดูภาพโดยรวม
ใครจะอยู่ใครจะไปครับใช่ครับ
ภาพโดยรวมตอนนี้เป็นทางด้านของแฟมิเลียซิตี้หรือเปล่าหรือเป็นทางด้านของสตาร์เสียไม่ได้หมึกกากินังก็อยู่เหมือนกันครับผมแต่ส่วนฝั่งตรงข้ามก็เป็นลุงแม็กซ์ครับที่
เอาละเอาละไลท์คือ
ช่วยเพื่อน
อยู่เหมือนกันครับไกลๆฮะ
ช่วยเพื่อนหน่อยช่วยเพื่อนช่วยเพื่อนหลังหลังช่วยเพื่อนหลังหลังช่วยหน่อยช่วยเพื่อนหลังหลังช่วยหน่อยมันมามันจะมามันจะมามันจะมาเอามาหน่อยเอามาหน่อยเอามาหน่อยโง่ไอ้เหี้ยขยะไอ้เหี้ยเสี่ยวไปไหนไอ้เหี้ยป่าไปไหนวะไอ้เหี้ยขยะป่าไปไหนกูขอเตะปากมันดิ
โอ้โห ทุกคู่ครับ หา เราล่าสุดครับ โอ้โหล่าสุดเป็ด
ป่าไม่กูเตะหน้ามึงไอ้สัตว์
มาเป็นพิธีกรร่วมแล้วครับตอนนี้ครับ
ไอ้เหี้ยเสี่ยวยืนป่าไม่กูต่อยหน้ามึงไอ้เหี้ยขยะไอ้เหี้ยเสี่ยวเสียงไปไหนวะไอ้เหี้ยเสี่ยวเสียงไปไหนสัตว์เสียงไปไหนไอ้ขยะไอ้เหี้ยเสี่ยวตัวกากเลยเหี้ยไอ้ควายไอ้เหี้ย
แต่แต่ตอนนี้มันกลับมาแล้วนะครับตอนนี้
โอ้ยนี่ครับผมเป็ดแหมแรปเปอร์ครับ
ตลอดการไอ้เหี้ยน้อยกระจ่อยคุยเหี้ย
ยังไง
ไหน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 คุย
ยังไงใครจะอยู่ใครจะไป
เสี่ยวเลยคุย
ไฟนี้ตัดสินแล้ว
ใจเย็นใจเย็น
โอ้เราเรียบร้อยเลยครับผม
มึงเป็นไรมึงเป็นเหี้ยอะไรติงตองเหรอไอ้สัตว์ฮะ
โอ้
หลังร้านนกซุน
แอนิเมชันเอาไม่อยู่ครับ โอ้แล้วดูตอนนี้ไปไปประมาณมือบนจะไปทางด้านของเสียไม่ได้ครับที่พยายามจะกลืนเข้ามาและทับโซนเข้าบ้านของแฟมิเลียซิตี้เท่ากับว่าตอนนี้บ้านของแฟมิเลียซิตี้แตกแล้วครับ
ถูกต้องครับผม ใช่ฮะ โอ้โหแตกจริงฮะตรงนี้ครับไม่แน่ใจว่าไปปล่อยหลุด
โอ้โห
reset เกิดหมดได้ไงครับหลังบ้านตัวเองครับแฟมิเลีย
อื
โอ้โห
ม
ตอนแรกนี่มีภาพครับตอนนี้ ไม่รู้ภาพยังมีอยู่ไหมครับตอนนี้ฮะสำหรับทางแฟมิเลียครับผม
ครับ ไปไปมามานี่เกมมันพลิกซะยังไงอย่างนั้นเลย โอ้โหแล้วตอนนี้ดูขาวกลืนแล้วครับแล้วสเมิร์ฟครับผมวัดได้หมดหายไปหนึ่งเคสเป็นสิบสี่ต่อสิบเอ็ดครับคุณผู้ชมครับ แต่ต้องมาดูเคสนี้ครับว่าทั้งหมดนี่จะเอาอยู่หรือไม่แต่อย่างไรครับต้องติดตามครับ
ต้องครับผม ไม่แน่นะแต่อาจจะมีคนอุ้มสวนออกไปแล้วหรือเปล่าครับมักกะเหว่า <laughs> ไม่แน่นะครับ ข้างล่างนี้ปิดหมดได้ไหมครับตรงนี้โอ้โหมาโดนมาปิดกันเยอะมารุมมาตุ้มกันมากเลยฮะ
โอ้โห นี่ครับตอนนี้ครับมีค่าทุกวินาทีครับสีดำก็ยังเล่นกันอยู่ครับส่วนสีขาวก็พยายามชุบกลืนกลับมาครับ
ต้องครับ
เอ่อต้องมารอดูความหวังครับว่าทางด้านของทีม Familia City ตอนนี้ยังมีคนที่อุ้มอยู่หรือไม่ นะครับ ถ้าไม่มี ไฟนี้อาจจะเป็นไฟตัดสิน เสียไม่ได้อาจท้ายพายุ
ใช่ครับผมถูกต้องครับ
นำขึ้นมากลับเป็นชนะอีกครั้งหนึ่ง
ต้องบอกต้องชม เอ็ม ดี นะว่าวว่าว่าเมื่อกี้ลีสวยมากๆนะครับว่าวเมื่อกี้
ครับ
หลังบ้านคือส่งเฉินหลงมาลีแบบปุ๊บแล้วกลับมาในไฟได้อย่างดีครับต้องมาดูครับว่าตรงนี้หลังบ้านถ้ามีทางแฟมคนไหนขับรถมาพุ่งมาแล้วลีขึ้นก็น่าจะยื้อไฟได้อีกครั้งหนึ่งหรือเปล่าฮะตรงนี้
ครับ
แต่ไม่น่ามีนะครับตรงนี้ฮะ แต่ศพไม่เยอะนะว่าวสังเกตไหม
ครับผม
เฮ้ย
อยู่ไหนกันศพ
อย่าบอกนะว่าไฟแบบบางๆเฉยๆฮะ
นี่ฮะสิบห้าต่อสิบเอ็ดครับหรือว่าพี่โก
แล้วเมื่อกี้ไปอีกหนึ่ง
พี่โก
หรือออกไปอุ้มแล้วหรือเปล่าฮะเอ้ย
พี่โกมีส่วนไหมถ้าเขาบวกกันไม่หมด เขารอเล่นเซตไฟหลังเพื่อช่วยเพื่อนอีกเซตหนึ่ง
ใช่ ใช่ครับ ใช่ครับถูกต้องครับว่าว
ถ้าอย่างนั้น
ปืนเขารู้ว่าสู้ไม่ได้เขาเลยออกครับหรือเปล่านะอันนี้พี่ไม่แน่ใจเหมือนกันนะ
ถ้าอย่างนั้นนะสุดยอดเลยนะ ถ้าอย่างนั้นสุดยอดของจริงนะ แล้วคือแบบมารอช่วยเซตที่นอนอยู่ตรงนี้ถ้าทำได้อย่างนั้นผมบอกเลย
ใช่
สมองเพชรของจริง นะครับเพราะรู้อยู่แล้วว่าหน่วยงาน ไล่ไม่จนครับ เขาไล่กันอยู่แล้วไง
ถ้ายังยังไงก็คิดคิดว่าคิดว่าสี่ห้าเคสที่กุมอยู่ในมือแล้วถ้ามาจับตัวหลุดภายในอีกยี่สิบนาทีที่เหลืออยู่นึกออกไหมว้าวตอนเนี้ย
เออเออครับ
มันเหลือเวลาประมาณยี่สิบเจ็ดนาทีก่อนจะอุ้มไม่ได้ใช่ไหม
ครับ
แล้วพอแล้วพอพยายามแบบตัด เอ็ม ดี คนที่แบบมามาไล่ตัวหลุดแล้วก็อุ้มสวนอย่างเงี้ยให้จบให้จบเคสพร้อมเพื่อนอย่างเงี้ย
ครับ
ก็มีความเป็นไปได้ที่แบบว่าจะเพิ่มเคสมาจากสิบห้าเป็นสิบหก สิบเจ็ดนึกออกไหม
ครับผม
แล้วแล้ว เอ็ม ดี จบแบบอุ้มได้แค่แบบสี่ห้าเคสเป็นสิบหกอย่างเงี้ย มันก็ยังชนะไง
ครับ โอ้โหเฮ้ย
เพราะน้อยมากนะว่าวว่าวดูเคส
ครับ
เคสน้อยมากๆนะ
เฮ้ยเอาจริงๆนี่แอบทำ เชื่อไหมพี่โก แฟมิเลียซิตี้แอบทำพวกเราว้าวมาสองรอบสามรอบแล้วนะคือเหมือนเขาไม่ได้หลอกแค่ เสียไม่ได้เหมือนเขากำลังหลอก หลอกทุกคนที่กำลังรับชมอยู่ตอนนี้เป็นแผนแบบแผนซ้อนแผนน่ะ ถ้ามันเป็นอย่างนั้นนะถ้ามันเป็นอย่างนั้น
เขากำลังคิดเขาเอาเอาไงนะเขาเขากำลังทำเหมือนเขาว่าตอนนี้เขากำลังสู้ไม่ได้แต่จริงเขาได้วางทุกอย่างให้หมดแล้วสำหรับแฟมิเลียซิตี้นะ
โอ้โห
ในมุมพี่นะว่าวตอนเนี้ย
ครับครับผม
แต่เคสลงมันก็เยอะอยู่ก็เยอะอยู่พี่ว่าก็ยังก็ยังเยอะน่าจะมียี่สิบได้ยี่สิบเคสบวกได้ ยี่สิบบวกบวก
อ่ะก็ต้อง
แต่ไม่ถึงสามสิบน่าได้ยี่สิบบวกต้องมาดูครับเคสยี่สิบห้าบวกจะอุ้มได้กี่เคส
ครับผม ครับ อ่ะก็ต้องรอดูนะว่าเมื่อกี้ที่เราพูดกันไปเนี่ยถ้ามันเป็นอย่างนั้นจริงๆถือว่าแฟมิเลียสุดยอดแต่ถ้ามันไม่ได้เป็นอย่างที่เราคิดไว้พี่โกก็ จีจีฮะ
ถูกต้องครับก็ต้องบอกครับว่าว่าว่าสิบห้าทีนี้ต้องมาดูครับว่าแฟมิเลียจะเดินเกมยังไงนะ
ครับ
ต้องเดินเกมอุ้มสวนด้วยเหมือนกันนะคุณผู้ชมฮะบอกเลย วัดกันจนเที่ยวสุดท้ายดูตอนอุ้มนี่แหละครับใช่ครับคุณดูใช่ครับ ยิ่งเวลาใกล้หมด ก็เวลาก็ได้หมดไปเรื่อยๆนะ ไม่สามารถจับตัวหลุดได้อีกครั้งถูกไหมครับถูกไหมครับคุณผู้ชม
อืมอ่ะมาดูครับนี่ฮะความหวังของทีมครับอาดุล
อาดูเชียโบครับผมโอ้โหอยู่กับสุพัฒน์ลีโอพาดครับ
ชิยาโบ เป็นผู้ที่ไม่เคยตายในสงคราม
ในทวนนี้ภารกิจมึงคืออะไร
ไม่เคย
สุดยอด
ฉกศพชุบศพฉกชุบ
นี่
ฉกฉกซุปโอเคไหม
ฉกฉบ
ฉก
ได้
ชุบ
ศพ
ฉบฉบซุป
ฉกศพชุบ
โอเคไหม
ได้ที่ไหน
ฉกศพ
ฉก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 ซุปเออ
ใช่
ฉกฉบชุบ
ที่ไหนนี่ผมจะได้นึกภาพออก
ทวนภารกิจ
ตรงตรงหกซุนใช่ไหมน้องชายเดี๋ยวพี่ไปเอง
ไหนทวนใหม่ซิเลยนะฮะอาตีสอนไว้
อ๋อโอเคโอเคเจอละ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 
ไม่รู้อ่ะ
กูเองกูเองกูเอง
อ๋อเห็นแล้วเหลืองๆเห็นแล้วละ
อ่ามารอดูครับแผนการสมองเพชรของอาตีจะช่วย
ครับ
ไหวไหวข้างหน้าเนี่ย
ทีมได้ มากเท่าไหร่
หรือไม่ครับ
เฮ้ยนายขวามือเห็นแล้วแล้วแล้ว
ไหวเฮียเลยล่ะ
ถูกต้องครับผมมาฮะ
ไหวเฮียอะไรพัดไอสัตว์มึงปล่อยมันนี่ก่อน
โอ้
พี่มี อี เอ็ม พี ไหมล่ะ
เฮ้ยแผนของเรา อี เอ็ม พี มีมีปะวะ อี เอ็ม พีของพวกเราอะ
แผนของเรา อีเอ็ม พี
เออมึงปักหน้าหลังเนี่ยจบเลยนะเนี่ย เฮ้ยตกใจ
โอ้ก็ยังมีเหลือ
พี่ได้กดมาทิ้งได้ไหม
เลยสัตว์
อยู่ ผมเริ่มลุ้นนะผมเริ่มลุ้นไปทางแผนของแฟมิเลียนะว่าเขาจะเล่นอะไรของเขาอยู่
เออ
เดาทางเขาไม่ถูกจริง
มึงอย่าไปขับให้มันเห็นดิชิบหาย มึงขับมันเห็นมันก็
<laughs>
มันตื่นหมดแล้ว ร้านหกซุนเลยงานร้านนะพี่ โอ้โหอยู่เกือบเออแล้วนี่เนี่ย
มึงวางใต้สะพานได้นะ
โอ้แล้วเจมาเช็คครับ
เห็นแล้วกูเห็นแล้วมามาดิ มันอยู่บนเขาเนี่ยมันอยู่บนเขา
โอ้เอาแล้วยังไงทีนี้วุ่นวายแล้ว
ก็วุ่นวายแล้วอย่างนี้เซตไม่ทันเสร็จอยู่ใกล้จนเกินไปครับสำหรับทาง
เดี๋ยววัดเดี๋ยวเต็มกดเคสไปน้องชาย
อาดูเชียโบครับ
ได้ได้พี่
มันห่อแล้ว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 
ผม
มันห่อแล้วมันห่อลืมเลย
มันห่อแล้วบ๊อบ
โอ้บ๊อบจันทร์อังคารก็ยังอยู่นะ
เฮ้ยสวยสวยสวยไปชุบไปชุบ
ใช่ครับตัวตัวช่วยนะ
สวยสวยสวยบ๊อบ
สวยพี่บ๊อบ
อุ้ย
ฮีโร่
ตัดภาพเลยครับตากล้อง
อุ้ย
ตัดภาพไปดูบ๊อบจันทร์อังคารเลยครับ cameraman ด่วนเลยด่วนเลย
เดี๋ยวพี่ยิงผมอุ้มศพ
บ๊อบจันทร์อังคาร
นี่นี่นี่ นี่
ตามตามมาพี่ทาง
และยังมันไปถึงไหนเลยครับก็มีมาป่วนแล้วครับคุณผู้ชมฮะตรง
ไม่ล้มเนี่ย
นี่
นี้ครับ สี่สิบนาทีสุดท้ายแล้วโอ้แล้วบ๊อบจันทร์อังคารนะครับมาโฉบซุปตรงนี้
เอาชุบนะ
ตื่นไหม
เลยฮะเสียเวลาไปอีกหนึ่ง step ครับตรงนี้ครับโอ้โห
ตื่นไหม
โดนยิง
อุ้ยตัวเซอู้โดนยิงแบบนี้ตื่นพอดีครับเอาแล้วครับ
ยิงเขาไม่ล้ม
ตื่นสองครับจุก
โอ้โห
จุกไปหาเพื่อนจุกไปหาเพื่อนแล้วจุกชุบเฮ้ยจุกชุบแล้ว
เฮ้ยจุก
เฮ้ยไล่ อี เอ็มพี
เอาแล้ว
ด้วย วาง อี เอ็ม พี ด้วย โอ้ยวาง อี เอ็ม พี
โอ้ย
โอ้ยโอ้ย
พระเจ้า
โอ้ยตื่นโอ้ยปากตื่น
สวย
โอ้ยเฮ้ย
สวย
เอาแล้วรถพังหมดเลยครับเสียไม่ได้ตอนนี้
แล้วช้าอะไรกันอยู่ครับ เอส เอ็ม ดี ครับไม่แน่ใจครับตรงนี้
โอ้ยขนลุก
และบ๊อบบอกตรงนี้ช้าอะไรกันอยู่ไม่รู้กูชุบอย่างเดียวครับตรงนี้ฮะ
ขนลุก ขนลุกหมดแล้ว ขนลุกชีวิตจริง
โอ้โห
อะไรก็เกิดขึ้นได้
ยังไงครับตรงนี้ฮะไม่แน่ใจเลยครับคุณผู้ชมครับ แล้วเกิดมาอีกหนึ่งครับโอ้โห
โอ้ ย อ้าวเต็มที่มีปืนอยู่
พยายามหาศพออกแล้วเกี่ยวไปเกี่ยวมาแล้วบ๊อบอุ้ย เอ็ม วี พี บ๊อบครับคุณผู้ชมฮะ
โอ้โห
บ๊อบจันทร์อังคารครับผม
มีให้เห็น
เป็นเรื่องแล้วฮะ
มีให้เห็น
เฮ้ย
วาง อี เอ็ม พี อีกวาง อี เอ็ม พี อีกเอาให้เห็นเอาให้เห็นเอาแล้วแฟมิเลียตื่นแล้วตื่นแล้วครับคุณผู้ชมครับ
มีให้เห็นครับตรงนี้ฮะโอ้โห
เล่นเนี่ยมึงมึงห่อได้ตั้งสิบนาทีเว้ย
เอา
มึงสี่สิบเอง
ยังไงครับ
เอาสวย
เขาจะห่อเลยไหมหรือเขาจะเล่นอยู่เพราะว่าเวลามันก็บีบมาเหมือนกัน อะไรก็เกิดขึ้นได้
แต่มันทำให้มั่วแล้วครับบอกให้ว่ามันมันมันจะมั่วครับคุณผู้ชมฮะโอ้โห
มาเพื่อนเราตื่นแล้วทำไมไอ้สุภัสชิบหาย
ครับพี่เป็นไรอะ
เอายังไงครับอาดุลลงด้วย
ซ่อมได้ยัง
โดนยิงตก
อ่ะเอาโดนเอาซวยอาดุลเอาอาดุลกับสุพัฒน์เอา
ซ่อมเชี่ยอะไรอี เอ็มพี
ซ่อมแล้วซ่อมมาแล้วซ่อมมาแล้ว
ซ่อมไม่ได้เอาคันนู้น
เอาขนุน
เอาคันมันซ่อมไม่ได้ไอ้พัด
โดนวง อี เอ็ม พี แล้วตอนนี้ โอ้ไม่ล็อกด้วยครับ
เอา
มันซ่อมไม่ได้คันนี้น้องชายใช่ไหม
เอา
ยังไง
เอ้ยเราไปเอ้ย
ไปได้ไปนะพี่
ขึ้นมาเร็วก่อน
เร็วเร็วครับอาดุลเจียโมยังไงสวัสด
ได้นะ
เร็วอาดูเชียโบ
พี่น้อง
โอ้โหโดนไล่บี้แล้ว
เฮ้ย รอดได้ไงอาดูเชียโบ
โอ้
พระเจ้า
แต่เพื่อนกลางไฟก็ยังอยู่นะทางด้านของแฟมิเลีย
สุภัสน้องชาย
เขียนไปแล้ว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 
โอ้โห
พี่ส่วนเม็ดเดียวที่ผมว่าพี่ทำได้พี่ส่วนเม็ดเดียวยิงที่ตัวมัน
กูสวดให้เดี๋ยวกูสวดให้เดี๋ยวกูสวดให้
ได้ได้ได้
นี่ครับเดี๋ยวกูสวนให้ครับ
สวดให้
ไล่ไล่มันบนเขาอยู่สองคน
โอ้โห
ยังไง โอ้โหเมื่อกี้ตกใจเลยนะ
ไอ้มันไล่มันดึงดึงมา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 ไกลดึงมาไกล
พี่โกถ้าเขาพลิกไฟมาได้เมื่อ
ครับ
ดึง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 
กี้นะผมบอกเลยวุ่นวายนะ
ดึงมาดึงมาดึงมามามาตามมา
โอ้โหมันวุ่นวายตั้งแต่อี เอ็ม พีเข้าไปเข้าไปในโค้งสุดท้ายนะเมื่อกี้ฮะ
ครับ นี่ครับโอ้โหคุณผู้ชม เกือบเหมือนกันครับเสียไม่ได้เกือบบุดหวิดเหมือนกัน โอ้แต่อย่างน้อยครับดึงเวลาแล้วนะ
ต้องพูด ต้องพูดอย่างนี้ครับคุณผู้ชมครับว่าถ้าตรงไหนที่มีศพคือในในรายการแข่งขันนะคุณดูครับถ้ามีการห่อศพเกิดขึ้นและมี จี พี เอส ส่งขึ้นให้กับทางตำรวจตำรวจจะเข้าทันทีครับ
อ่าแต่เมื่อกี้เห็น
ทันทีเลย
เห็นได้ยินคุณผู้ชมบอกมาว่าเหมือนเขาจะใส่วงฮาคิไม่ให้ตำรวจเข้าด้วย แต่ตำรวจเข้าหรือเปล่าอันนี้ต้องรอติดตาม
อืม อันนี้ไม่แน่อันนี้อันนี้อันนี้ต้องรอติดตามใช่ครับอันนี้ไม่รู้อันนี้อันนี้ทางนักพากย์ก็ไม่ได้เห็นภาพตรงนั้นเหมือนกันครับแต่เราแค่บอกใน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 จุดของกฎเนาะอ่าในจุดในในกฎของพวกเราที่พวกเรารู้นะ
ในสายตาของเรานะ
นะครับ
โอ้โห ต้อง เมื่อกี้ก็เกือบลุ้นเหมือนกันครับสำหรับบ๊อบจันทร์อังคารครับเมื่อกี้
ครับ
มีให้เห็นน่ะ
เออเมื่อกี้บ๊อบเอาให้นะถ้าแบบยิ่งถ่วงเวลาไปเหลือสิบนาทีครับคุณผู้ชมครับตอนนี้ฮะแล้วไฟกระจัดกระจายไม่รู้ใครจะห่อใครจะ reset ใครจะชุบอะไรครับ จากยี่สิบนาทีกลายเป็นเหลือแค่สิบนาทีครับกับความกดดันนี้ เอส เอ็ม ดี จะอุ้มได้กี่เคส คุณผู้ชมฮะ
อ่ะก็รอดูครับผู้ชมครับ
อาดูครับโอ้โห
แล้วผมไหน
ตายยากฆ่าไม่ตายดิอาดูเชียโบครับคนเนี้ย
กาตี กาตี
เขามากับโชคครับคนนี้
โอ้โห
โอ้ไม่อยากคิดภาพครับ
ธนาคารใหญ่พี่
สุดท้ายแล้วนะ
ธนาคารใหญ่
ขวา
พี่โกถ้า Family City เข้าไปได้สมมุติว่าชนะ
ครับ
ผมบอกเลย
ครับ
ศึกเดือดก็ยังรอ
ไอ้พัดไอ้พัด
ว่ายน้ำซ้าย
อยู่
ไอ้พัดไอ้พัดไอ้พัดไอ้นี่มันไอ้นี่สายแผงขาดขาด
ฮะ
เอา
น้องชาย
ฮะ
ลูกพี่ขึ้นดิ
สายเข็มขัดขาด
ไปพี่
<laughs> ก็มีให้เห็นครับผมคุณผู้ชมฮะ
ร้านหรู
คือวันนี้สุดท้ายและท้ายสุดแล้วเนี่ยนะใครจะเข้ารอบไปเชื่อว่าทุกคนยังไงก็มีแต่ความสนุกแน่นอนนะครับเพราะ
ร้านหรูร้านหรูโอเคโอเคเราจะได้
ใช่ครับยัง
ว่า ลัคกี้เขารออยู่แล้ว
ต้องบอกคุณผู้ชมนะครับว่าไฟเมื่อกี้ยังห่อทันนะครับเรา
ทางชุบเคสเพื่อนพี่ นี่เจอเจอ
เจอ
ใช้เวลาห่อสามสิบนาทีครับต้องมาดูครับว่า
ลาลาแต่ผมกะลาตีกะลาตรงไปกะลาอาตี
ว่าจะได้กี่เคสนะครับว่าว่าจะช่วยได้กี่เคสนะคุณผู้ชมครับมาลุ้น
พูดไปพูดไปน้องชาย
ครับ
พร้อมกันนะครับคุณผู้ชม
ตรงไปทางกะ เข้าไปคาสิโนพี่
ถ้าตอนนี้เท่าไหร่นะสิบหกต่อสิบเอ็ดใช่ไหม
หักซ้าย
ครับผม
เมือง
ต้องช่วยให้ได้อย่างต่ำสิบเคสนะครับสำหรับทางอาดูแล้วก็
เฮ้ยมันชนมันชนเร็วขึ้นมา
ทางไฟเมเลียแล้วก็ตำรวจครับผม